และเนื่องจากปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือการแบกคาจิโร่แล้วมันบังกล้องครับผมก็ดูฮะและเนื่องจากทาจิโร่นั้นมันเจ็ดดาวกันเลยทีเดียวครับผมฮะเป็นตัวละครที่มี buff สำคัญมากแต่ว่าประเด็นก็คือเราไม่สามารถใช้ buff นั้นได้เพราะว่าเราต้องเอาตัวอื่นมาแทนและน้องๆก็เลยคอมเมนต์แนะนำมาบอกพี่ครับพี่พี่ต้องเอาตัวนี้พี่เป็นตัวละครที่ถือได้ว่าตอบโจทย์เป็นอย่างมากครับพี่ก็คือเทพเงาและนั่นแหละฮะคือตัวละครตัวนี้นั่นเองครับผมแล้วมันหาจากไหนมันหายากมากอีกอย่างหนึ่งคือมันแพงมากแต่เราก็ถือว่าโชคดีครับผมคนดูฮะที่เราได้รับการว่าจ้างนะฮะและซึ่งอาญานั้นจะทำในส่วนของฮาจิโร่เจ็ดดาวครับผมคนดูฮะแต่ประเด็นก็คือมันไม่มีคนให้แบกนั่นเองครับผมและมันก็บอกว่าถ้าเกิดพี่แบกผมแล้วก็พี่แบกจนกว่าจะครบสิบเอ็ดตาพี่ก็จะเอาไข่ไปได้เลยและซึ่งมันก็โชว์มีไข่ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆและซึ่งมีสองลูกด้วยการตามล่าไข่ชาโดจึงเกิดขึ้นและแน่นอนครับผมหากเราไปคนเดียวแล้วก็เราไม่ไหวแน่นอนครับผมคนดูเราก็เลยให้แบ็กมาด้วยแล้วก็ย่ามันก็จ้างแบ็กด้วยไข่ด้วยนะครับผมฮะคุณดูอำนาจแห่งทุนนิยมนี่มันน่ากลัวจริงๆฮะและซึ่งไข่หนึ่งลูกนะครับผมราคาถึง พันสองร้อย กันเลยทีเดียวและเราก็ไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนเหมือนกันนะฮะเพราะงั้นแล้วเราก็เลยจำใจลงด้วยนะครับผมและซึ่งตอนแรกคือเราก็จะเหลี่ยมเอาของมัดจำไว้ก่อนนะครับผมแล้วเราก็เอาไข่มาแต่ดูแบบว่าย่ามันจะรู้นะฮะมันรู้เราเหลี่ยมแน่นอนว่าของมัดจำนั้นโคตรกากซะเหลือเกินทำไงได้ล่ะเรามีอยู่แค่นี้และเส้นทางของนักรับจ้างสารพัดก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับผมคุณดูฮะก็อย่างที่เห็นดูจากแลบของเรานั้นไม่สามารถแบกย่าคนเดียวได้แน่นอนนะฮะจริงๆแล้วก็เหมือนเรามาฟรีแค่มี damage เพิ่มเติมนิดหน่อยเพราะว่างานหนักจะตกที่แบ็คเพราะแบ็คมีในส่วนของคูลเลอร์แล้วก็มีในส่วนของเออไอเซนด้วยนะครับผมและตัวที่ย่าเอามานะก็คือตัวส่วนของซีซ่านั่นเองครับผมคุณดูฮะเพราะว่ามันคิดว่าตัวนี้สามารถหยุดเวลาได้ง่ายๆเลยก็คือมันคิดว่าตัวนี้นะคือดีโอครับผมคุณดูฮะเหตุผลเพราะว่าสีผมเหมือนกันและซึ่งนั่นแหละฮะมันไม่เคยดูโจโจ้มันก็เลยไม่รู้แล้วมันก็เอาบาโทโลมิโอมาด้วยซึ่งเอามาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมและซึ่งหน้าที่หลักๆของเราเลยก็คือการ slow แล้วก็หยุดเวลานะฮะคอยถ่วงให้คูลเลอร์ของแบ็กนั้นคอยทำ damage นั่นเองครับผมอย่างน้อยแล้วก็ทำประโยชน์มากกว่าย่านะนะแน่นอนครับผมเราพูดจริงเพราะว่าไอ้ย่านะไม่ทำอะไรเลยนอกจากนอนดูนะครับผมแต่เราก็เข้าใจเหตุผลได้เพราะว่ามันเป็นนายจ้างครับผมฮะเราบ่นไม่ได้เพราะเราต้องรอไข่จากมันนั่นเองทุนนิยมนี่มันน่ากลัวจริงๆเลยนะครับผมชีวิตนี่มันดีจริงๆครับผมฮะนอนนิ่งๆฟังเพลงจากไอรอจบรอต่างหูแล้วก็รอ trade ไข่แค่นี้นะครับผมก็สามารถได้ทันจิโร่แล้วแต่ว่าเราก็เหนื่อยมากจนเราสลบต่อหน้ามันครับผมฮะแทนที่มันจะช่วยเรานั้นมันก็ไล่เราไปทำงานต่อนั่นเองครับผมโคตร sad เลยและแล้วตอนนี้ก็ถึง wave สุดท้ายแล้วนั่นเองครับผมเรียกได้เป็น wave แห่งการตัดสินเลยก็ว่าได้เพราะว่าตรงนี้มันจะตึงและก็เยอะมากครับผมฮะคุณดูแต่เหมือนว่าจะเกิดข้อผิดพลาดอยู่เล็กน้อยครับผมฮะตรงที่ว่าแบ็คเพิ่งเคยใช้ไอเซนนะฮะเลยใช้ไอเซนไม่ค่อยคล่องเพราะตัวที่ไอเซนของแบ็คโคนมาได้นั้นมันไม่ใช่บอสนะสิครับผมคนดูฮะกลายเป็นมอนโง่ๆตัวหนึ่งเนื่องจากว่าแบ็คก็ยังเพิ่งได้ไอเซนมาเหมือนกันก็เลยไม่รู้ว่าเออควรจะต้องทำยังไงนั่นเองครับผมฮะเลยเกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยแต่เนื่องจากเรามีคูลเลอร์คอยช่วยนั่นก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่มากครับผมคนดูฮะทำให้เราสามารถผ่านมาไปได้และพอตาต่อมาเรื่อยๆแบ็คเริ่มจะคล่องตัวแล้วครับผมฮะมีการใช้ไอเซนในการโคลนได้อย่างถูกต้องแล้วนั่นเองครับผมฮะทำให้เราสามารถโคลนบอสที่ โคตรโหดมาได้ครับผมฮะชนทีบอสตายเลยเพราะ damage แรงมากๆนะครับผมและก็รอให้คุณเลอร์ไล่เก็บบอสไปทีละตัวครับผมฮะแป๊บเดียวเท่านั้นก็สามารถผ่านมันไปได้แต่ก็ยังว่าครับผมมันคือการลงดันเหมือนกันทั้งสิบเอ็ดตาครับผมฮะหากเรารอจนลงจบแล้วก็คิดว่านานมากแน่ๆครับผมฮะเอาเป็นว่าเราตัดไปตอนลงจบเลยก็แล้วกันเพราะว่าเออกว่าจะลงเสร็จนั้นชั่วโมงกว่าได้ครับผมก็ดูฮะและซึ่งบอกเลยว่ามันนานมากเลยนะนะจริงๆแล้วก็มีไข่หนึ่งฟองด้วยครับผมเป็นไข่ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเอามาจากไหนเหมือนกันแต่เหมือนไข่ที่เรามีจะเป็นเมียของเกนั่นเองครับผมฮะแต่ตัวที่เราจะเอาก็คือตัวนี้แล้วเราก็ได้รับค่าจ้างตอบแทนครับผมฮะพร้อมกับขี้รูโง่ๆมาหนึ่งตัวด้วยครับผมในที่สุดแล้วก็ได้ไข่หนึ่งร้อยมาสักทีคุณดูหนึ่งชั่วโมงกว่าแห่งความพยายามเราได้มาครอบครองแล้วสลับไข่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และพอหลังจากนั้นก็มีตู้จีเข้าเลยไปบอกว่าให้สุ่มนะครับผมฮะเพราะว่าไอตัววิญญาณในเรื่องของเอ่อม็อบไซโคลอยตัวนี้นั้นสามารถทำอีโวในส่วนของเอ่อเทพเงาเจ็ดดาวได้ไอเราก็เลยสุ่มซะแต่ด้วยความที่เราไม่รู้ว่าใช้กี่ตัวเราก็เลยสุ่มมาเยอะมากครับผมดูฮะไม่รู้ว่าต้องใช้เท่านี้หรือเปล่านะนะตอนนี้คือเรามีไข่อยู่สองลูกดูฮะไข่ลูกแรกก็คือไข่ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เออยังไม่รู้ว่าต้องทำหรือเปล่าไว้ค่อยทีหลังละกันแต่วันนี้ครับผมคนดูวิญญาณคือมาใช้แค่นิดเดียวแต่ว่าเราสุ่มมาอย่างเยอะสุ่มมาอย่างเยอะเลยลืมดูนะครับผมไม่เป็นไรเนาะเผื่อแบบว่าเจ็ดดาวต้องใช้มากกว่านี้หรือว่าใช้ตัวอื่นวะมาครับผมเรามาทำการอัปเกรดกันเลยแต่มันโจมเบาจังคนดูแต่แค่มันโจมถี่ใช่ไหมแค่โจมถี่เอาว่าได้มาเร็วนะครับผม เย็ดโคตรเท่นอราชามันตีแรงกว่าเพราะว่าคนดูกับตัวนี้แต่ตัวนี้มันเทรดได้นอราชาตีแรงกว่าปะ โอ้นอราชาตีแรงกว่านิดนึงนะครับผมตีแรงกว่านิดนึงแต่นอราชาเรายังไม่ลองเลยว่ะมาเรามาลองหน่อยละกันนะครับผมสำหรับใครที่ได้ตัวนี้แล้วก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมว่ามันดีหรือเปล่าเพราะว่ามันขายแพงมากๆเลยคุณดูห้าพันสองไข่บ้าไข่บออะไรไม่รู้ราคาอย่างแพงแต่เราก็ถือโชคดีมากที่ไอ้ย่ามันให้เราแทนกับการเอ่อลงฮาจิโร่นะครับผมฮะโอ้รอบนี้เหมือนจะเป็นโลกกูเม่ใช่ไหมเป็นโลกกูเม่เอาว่าเราคาดหวังกับตัวนี้นะเนี่ยดีหรือเปล่าไม่รู้ที่รู้ก็คือเห็นว่าถ้าเกิดได้ตัวนี้มาแล้วก็แบกได้ทุกสมรภูมิรบเลยก็ว่าได้เพราะว่ามันโหดสุดๆไปเลยเงานี่มันแบบอินนี่หว่าคนดู infinity นี่หว่าเอามางี้เลยเนี่ยเอามางี้เลยเหรอโว้ยเรียกไม่แพงด้วยโคตรดีคนดูขออนุญาตดูการโจมตีเลยซึ่งการโจมตีคือการยิงอะไรก็ไม่รู้ครับผมฮะแต่ยิงถี่มากเพราะว่าโจมตี ศูนย์จุดหนึ่ง ครับผมฮะบอกเลยโคตรดีและก็ตีไว้นั่นเองฮะแต่เราดันซวยเพราะว่าไม่มีตัวตีแอร์เดี๋ยวก่อนนะคนดูเราไม่ได้ตัวแอร์มาไอ้หมอนี่ไม่ตีแอร์แล้วกูตัวตัวไหนตีแอร์ได้บ้างเนี่ย ตัวไหนตีแอร์ได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวก่อน ซวยละคนดูทันจิโร่ตีแอร์ได้ไหมอ่ะทันจิโร่ตีแอร์หรือเปล่า งาตีไม่ได้ <laughs> จบแล้วคนดู เพขออนุญาตไปเอาตัวเอก่อนละกันนะครับผมคนดูฮะขออนุญาตตัวเอก่อนและซึ่งรอบนี้เรามาลงใหม่ครับผมคนดูฮะโดยเอานาราชามาด้วยเพื่อที่จะได้มีตัวตีเอหน่อยครับผมเพราะนาราชานั้นตีเอแล้วก็ตีรัวมากๆครับผมดูจาก stand เครื่องบินที่ไล่ยิงนี่สิคุณดูฮะกัดจิกไม่ปล่อยจนกว่าจะตายกันเลยทีเดียวนะครับผมบอกเลย skill อย่างเท่และพอหลังจากนั้นก็เรียกเทพเงามาโจมตีด้วยนั่นเองครับผมเพราะอยากเห็น skill นั่นเองฮะและซึ่งเทพเงาของเราก็โจมตีแบบรัวมากๆครับผมตัวนี้เอาไม่แพงใช่ไหมคุณดูฮะผมไม่เคยดูเรื่องนี้แต่ว่าผมเคยเอ่ออ่านอ่านชื่อเรื่องอยู่คุณดูฮะเคยเห็นชื่อเรื่องอยู่รู้สึกว่าเรื่องเอ่อชีวิตไม่ต้องเด่นไม่ต้องดังไม่ต้องการกำลังเสริมขอเป็นเทพในเงาก็พอแล้วนะจ๊ะนะครับผมชื่อเรื่องถ้าเกิดไป search ก็ไม่เจอหรอกคนดูผมมั่วเรื่องเอาแต่ว่าพิมพ์เทพเงาก็ได้เจอแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะ <laughs> ไม่ต้องไปหา search ที่ผมพูดเมื่อกี้นะและพอหลังจากนั้นก็เริ่มมีหลุดมาแนวหลังบ้างนะครับผมคนดูฮะเพราะว่าเออเราไม่ได้เอา combo ปีศาจแอตตาทัจิโร่ขี่ไหลมาครับผมฮะทำให้เรื่อง buff เรื่องการตีอาจจะยากขึ้นมานิดนึงครับผมก็ดูแต่เราก็สามารถผ่านมาไปได้อยู่บ้างหลังจากนั้นเราก็รอเก็บเงินเรื่อยๆครับผมฮะเพื่อรออัพเทพเงาของเรานั้นให้ได้ skill ตันนั่นเองครับผมว้าว cross cut เหรออ่ะลองดูซิ เอาว่าคนดู ลองอัพดูแล้วกัน cross cut การโจมตีเป็นยังไงนะครับผมในส่วนของท่านี้การโจมตีช้าลงครับผมจาก ศูนย์จุดหนึ่ง เป็น ห้า วิแต่ว่าได้กระบวนท่าใหม่มาครับผมฮะเป็นการพุ่งเข้าไปฟันแล้วก็ย้ายกลับมาด้วยเงาที่เดิมนะครับผมคนดูฮะสมฉายาเทพเงาถามว่าเท่ไหมก็เท่ดีแต่ว่าก็ยังถือเป็นท่าที่ธรรมดาอยู่นะครับผมแต่ว่ามันตีติดเลือดไหลเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะคุณดูไอ้เทพเงานี้นะครับผมเดี๋ยวขอหาเงินอัพก่อนแล้วกันสู้ให้ไหวก่อนนะน้องๆสู้ให้ไหวนะท่าต่อไปชาโดเป็นโนโหสามแสนคุณดูโคตรเยอะ เออแต่เงินไม่พอสามหมื่นห้าขออนุญาตเก็บเงินรอก่อนละกันน่าจะพอได้อยู่คนดูน่าจะพอได้เว็บหน้านะครับผมเรามาดูชาโดเป็นโนกันเลย มาว่าการโจมตีเป็นยังไงนะครับผมคนดูมันยังพุ่งอยู่เลยยังพุ่งไปตีอยู่เลยมันหยิบเปียโนมาเล่นแล้วคนดูแล้วใครมันหลับอยู่ที่เปียโนเนี่ยและการโจมตีของชาโดคือการเล่นเปียโนครับผมคนดูฮะแล้วก็เรียกพรรคพวกมาจากไหนก็ไม่รู้ครับผมฮะไม่ซ้ำอาชีพบุกทะลวงใส่คู่ต่อสู้นั่นเองครับผมคนดูฮะบอกเลยว่าแต่ละอาชีพมานี่โคตรอลังการแต่ว่าที่สังเกตมานี่มันมีแต่ผู้หญิงนะครับผมคนดูฮะอย่าบอกนะมันฮาเลมเหรอแล้วใครมาหลับอยู่ตรงนี้มาเนี่ยเดี๋ยวทำไมมันเริ่มหลุดเยอะเนี่ยชาโดช่วยด้วย ชาโดเราตัวชาโดมาตีจะแรงกว่าปะวะคนดูเรายังไม่เอาทาจิโร่เต็มเลยเงินไม่มีไปยับชาโดหมดแล้วมาชาโดช่วยกอบกู้ทีช่วยกอบกู้ทีชาโดหกดาวแล้วมันตัวเป็นเหลี่ยมอย่างนั้น <laughs> ตัวเป็นเหลี่ยมงั้นอ่ะเรียกพวกออกมาโจมจู่โจมเออสวย เรียกพวกออกมาเออสวยอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นครับผมคนดูฮะ เนื่องจากบอสหลุดรอดออกมาได้นั่นเองครับผมฮะ และซึ่งบอสนั้นเยอะมากด้วยครับผมคนดูฮะ เราขายตัวแนวหน้าของเราทั้งหมดแล้วครับผมฮะเพื่อที่จะมาสู้กับบอส แต่เนื่องจากว่าเราจะทะโลออกครับผมฮะเราจึงขาดตัวหยุดเวลาแล้วก็ในส่วนของตัว slow นั่นเองครับผมฮะทำให้เราขาด slow อยู่นิดหน่อย บวกกับนานาชาติซึ่งมันก็ไม่ได้ตีแรงขนาดนั้นนะนะ ในท้ายที่สุดครับมหาเทพเงาแล้วก็เหล่าผองเพื่อนนั้นพยายามยื้อสุดความสามารถแต่ว่าบอสนั้นเหลือเลือดเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับผมฮะไม่รอดครับผมเสียดายมาก สิบแปด ล้าน หลังจากนั้นเราจึงเอา combo ปีศาจนรกข้างทันจิโร่ขี่ไหลไปล้างแค้นครับผมคนดูฮะแต่ว่าเราจะเจอกับใครก็ไม่รู้คนดูฮะมันเข้ามากับเราด้วยซึ่งจะมอนี่นั่นนะเป็น เอฟ ซี ของเราซะนี่ ให้ตายเธอเข้ามาไม่ให้สู้ไม่เสียงกันเลยทีเดียว ถึงขออนุญาตหลอก เอฟ ซี เลยละกันคนดูฮะนี่เลยมันคืออินคุณว่า เอฟ ซี เชื่อเลย <laughs> คุณว่าเชื่อเราไหมคนดู เอฟ ซี ยังไม่ landing ลงมาเลยเนื้อเรื่องครับพี่หลอกไม่หลอกไม่สำเร็จโอ้โห รู้เยอะนะดิรู้เยอะว่าจะหลอกเป็นอินซะหน่อยนะครับผม และพอหลังจากนั้นก็ combo เอฟ ซี พี่ชายผมน้องชายพี่ รวมพลังนรกปีศาจข้างจนเราสามารถผ่านไปได้นะครับว่าแบบง่ายดายและ easy แบบสุดๆครับผม จริงๆ ตอนนี้คิดว่า story เราสามารถลงคนเดียวได้แล้วนะครับผมว่าแต่ว่าเจอ เอฟ ซี แบบนี้เห็นทีคงปล่อยไว้ไม่ได้ครับผมฮะก็เลยเออชวนมาลงด้วยนั่นเองครับผมและจนในที่สุดเราก็สามารถผ่านไปได้ด้วยความไวแบบปีศาจร้ายและเจ้าหมอนี่มันก็ชวนเราไปลงอินกับไอเซนต่อครับผมคนดูฮะแต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเพราะเรายังไม่เคยลงไอเซนเลยเราก็เลยถามไปว่าไอเซนนั้นลงที่ไหนมันคือการลงไอเซนครั้งแรกของเราด้วยเช่นกันนะครับผมและซึ่งเจ้าหมอนี่ก็นำทางเราไปนั่นเองครับผมฮะบริเวณยังหอคอยที่อยู่ทางด้านขวานั่นเองครับผมซึ่งเราก็เพิ่งรู้ว่าตรงนี้นะมันคือที่ลงไอเซนนั่นเองอ๋อตรงนี้เหรอที่ลงไอเซนผมเคยเห็นแบ็กกับเออซายุลงกันนะฮะก็คือเราจะต้องเออเอาตัวเงินออกมันไม่ได้เป็น wave ใช่ไหมเพราะว่าเออมันเป็นตัวแบบนับเวลาน่ะเอาตัวเงินไปก็ไม่ได้อะไรนะครับผมโอ้ไม่เคยลงสักครั้งเลยเคยเห็นแต่ว่าแบบว่าเออมัน stream จอแล้วผมก็ไปดูแต่มันนานเกินก็เลยไม่ค่อยอยากจะลงนะคนดูฮะไว้เรามาลองเปิดใจลองลงดูหน่อยก็แล้วกันเนาะแต่ว่า เอฟ ซี เราไปไหนเนี่ยคนดู เอฟ ซี เราไปไหนเนี่ยไหวครับผมก็ทำไอเซนคนเดียวอ่ะโอ้เก่งจังอ่ะเจ้าหมอนี่ยังไม่ถึงสิบสามคนดูฮะเพราะว่าเขายังไม่เลย verify อายุเลยคนดูยังพิมพ์ไม่ได้เลยงั้นจัดไปเอ็งแบกด้วยแล้วกันนะโอ้ยังไม่เคยลงสักครั้งจริงคุณดูฮะดูดิยังศูนย์แต้มอยู่เลยยังศูนย์แต้มอยู่เลยยังไม่เคยลงเลยเดี๋ยวรอเขาจัดเซต combo ปีศาจก่อนกันแล้วกันนะครับผมและพอเรา landing ถึงพื้นครับผมคนดูฮะเหมือนจะเป็นที่โล่งกว้างสุดลูกหูลูกตาครับผมฮะกว้างและไกลมากๆและซึ่งมาถึงเขาให้เงินเรามาสิบแปดล้านครับผมแต่ว่าผมไปเรียกคาตานาแมนเราก็เลยเหลือเงินแค่ สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านนั่นเองครับผมคนดูมาผมอยากลองเรียกจอมมารบัวขออนุญาตเรียกละกันซึ่งจอมมารบูนี้เรายังไม่เคยเล่นเลยเราก็อยากเห็น skill เหมือนกันว้าวเหมือนจะพลังคลื่นเต่าใช่ไหมเหมือนพลังคลื่นเต่านะครับผมก็นั่นแหละฮะการโจมตีของจอมมารบูร่างปีศาจคือการปล่อยพลังคลื่นเต่าออกไปนั่นเองเราต้องคอยถ่วงเวลาใช่ไหมคุณดู ต้องคอยถ่วงเวลาและตัวถ่วงเวลาเรามีอยู่แค่มีอยู่แค่เจ้าทาโร่ตัวเดียวผมว่าจะพอนะและซึ่งเจ้าหมอนี่ก็เรียกคีระออกมาด้วยครับผมฮะหรือว่าจะเป็นรูปแบบการเล่นที่เราไม่เข้าใจเดดอีโรชันเหรอดูดีท่าอะไรเดดอีโรชันและซึ่งเดดอีโรชันคือการปล่อยพลังสีแดงครับผมดูฮะพุ่งตรงไปข้างหน้านั่นเองจริงๆแล้วการที่เราตั้งตัว damage ตรงนี้นะครับผมฮะถือว่าเป็นการตั้งที่ผิดนะครับผมฮะเพราะว่าตัว damage ควรจะตั้งข้างหลังเพราะว่าหน้าที่ของเราคือการถ่วงเวลาให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับผมลงตัว damage ข้างหลังพี่โอเคน้องพี่ขอโทษพี่ขอโทษตรงไหนเนี่ยน่าจะต้องลงแนวหลังแถวนี้ใช่ไหมคุณดูใช่ไหมตรงนี้เหรออ๋อตรงนี้โอโอเคน้องได้เลย damage ต้องลงตรงนี้ใช่ไหมฮะเฮ้ยเด็กคนนี้มันก็สอนดีไว้คนดูฮะไงเด็กคนนี้เป็น เอฟ ซี แล้วมันสอนดีว่ะและซึ่งน้องคนนี้ก็เหตุผลที่เราเข้าใจได้ครับผมคนดูฮะสาเหตุที่ต้องลงหลังก็เพราะว่าเราต้องทำให้มอนตายช้าที่สุดเพราะว่าเราต้องเก็บระยะเวลานั่นเองครับผมถ้าให้ดีขึ้นไปบังคับตัวละคร damage แรงๆเข้ามาตีได้เลยน้องชายพี่แต่ขอตั้งไอตรงเราควรตั้งไอ boost damage ตรงนี้ไหมน้องน่าจะไม่ได้เอาไอมานะครับผมคนดูฮะหรือว่าเราควรจะตั้งดีไหมว่ามันต้อง damage ให้ตายช้าที่สุดถ้าเราตั้งไอมันก็ไม่ช้าสิไม่รู้ลองตั้งก่อนกันละกันคนเดียวหรือว่าเขาไม่ต้องเอาไอมาวะแต่ว่าช่วงหลังอาจจะสำคัญก็ได้บอกว่า damage ตอนที่เราไม่พอแล้วอะไรงี้นะครับผมน่าจะสำคัญหรือว่าเราค่อย boost ดีค่อย boost ดีนะครับผมแต่ก่อนย้ายตัวเราขอทดลองท่าก่อนละกันก่อนย้ายไปแนวหลังขอลองท่าก่อนเอาว่าอุ้ยมีพลังพิเศษอย่างนั้นเหรอลองดูแล้วกันขออนุญาตให้ skill นะมากดเลยละกันคนดูฮะมาฮะอยากเห็นอุ้ยกดละบูเอาบูมันอย่าบอกรวมร่างกันนะคนดูรวมร่างกันใช่ไหมโอ้ยออกมาเป็นตัวใหม่กลายเป็นบูร่างเด็กหรือเปล่าวะใช่ไหมใช่ไหมบูร่างเด็กไหมผมว่าจำไม่ได้หรือว่าบูร่างผู้ใหญ่วะมันดูไม่ค่อยออกนะคนดูและซึ่งพลังของจอมารคือการโจมตีไปรอบทิศทางด้วยพลังคลื่นสีแดงนั่นเองครับผมคนดูผมถึงบอกว่ามันนานใช่แล้วน้องโหมดนี้มันนานมากเพราะว่าตอนนี้เราเดินทางมาเกือบเจ็ดร้อยวิแล้วนั่นเองผมว่าผมต้องขายบูทิ้งกับคนดูฮะเพราะว่าเออเราต้องถ่วงเวลาไปตั้งแนวหลังใช่ไหมเพราะงั้นแล้วตั้งบูตรงนี้จะไม่ดีน่าตั้งตรงนี้ดีกว่านะครับผมทุกสามร้อยวิมันจะได้หนึ่งแต้มโอ้โหนานนะเนี่ยคุณดูได้แต้มยากเหมือนกันนะไอเซนเมื่อกี้กี่แต้มมาสามสิบแต้มไหมจำไม่ได้แต่ว่า นานเหมือนกันนั่นเองและซึ่งเจ้าหมอนี่ขยันให้ข้อมูลเราครับผมคุณดูฮะบอกเลยว่าน่ารักสุดๆครับผมและซึ่งการอีโวไอส่วนของไอเซนก็มีหลายขั้นด้วยเช่นกันนะฮะตามที่น้องเขาพิมพ์บอกเลยแต่ว่าเจ้าหมอนี่บอกว่าพี่ครับผมลงไอเซนคนเดียวเลยผมไหวเองไม่โสงอมหรือไงว่าเองลงคนเดียวเลยแล้วประเด็นคือลงอย่างนานผมลงตาเดียวผมยังงอมเลยก็ดูฮะมันนานเกินนะและเราก็ได้เจอตัวแปลกๆมากมายครับผมเช่นตัวนี้แต่ส่วนใหญ่ที่นำมาก็น่าจะเป็นพวกตัวถ่วงเวลานะครับผมก็ดูฮะและซึ่งการลงมันนานมากๆแต่ว่าเราขอตัดไปตอนจบทีเดียวเลยก็แล้วกันก็คือประมาณ สองพัน กว่าวินั่นเองครับผมคุณดูฮะและอิจิโกะนั้นก็พุ่งเข้าไปตอกป้อมนั่นเองครับผมตอกสดๆกันเลยทีเดียวโอ้เมื่อกี้เราได้เจ็ดแต้มเลยคุณดูฮะอีกไม่ไกลก็จะได้ไอเซน อีกไม่ไกลไม่ไกลแต่ลงโคตรเยอะคนดูต้องใช้เท่าไหร่วะนะคือถ้าลงก็คิดว่าน่าจะลงทั้งวันนะคนดูไอเซนน่าจะลงทั้งวันนะครับผมเงา เอฟ ซี ยังอยู่อีกเลย ยังอยู่อีกเลยแต่ว่าวันนี้ขอยัดอีโวหน่อยละกันนะครับผมคนดูขอยัดอีโวหน่อยละกันและดูต้มหูเราอย่างเยอะแบบเหลือเฟือนะเหลือเฟือจัดแต่ครับผมมา เอาว่าโคตรเท่เจ็ดดาวเท่มากครับขอบใจมากน้องผมจะเล่าเรื่อง bad joke อะไรฟังเอาไหมคนดูฮะ Star Pass มันจบแล้วครับผมคนดูแต่ประเด็นก็คือเราลืมกดรับไอ้ตัวนี้คนดูฮะอีวานคอปคนดูเรากดรับไม่ได้แล้ว โคตรเซตเลยตัวจริงไหมครับโว้ เอฟ ซี ไปลง Infinity ย้อมใจกันดีกว่าผมคิดว่าถ้าเกิดเราเอาในส่วนของเออตัวเจ็ดดาวที่เราเพิ่งได้มาใหม่นี้ไปลงอินน่าจะคุ้มกว่านะครับผมและพอเป็นเจ็ดดาวปุ๊บเรียกแพงกว่าเดิมมากครับผมคนดูฮะและซึ่งการโจมตีก็คือการ warp เข้าไปตีนั่นเองครับผมคนดูฮะก็ยังไม่ลังการเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่สำหรับ damage ต่อให้ดีหรือไม่ดีแค่ไหนขอแค่มันเท่ก็พอแล้วไหมคนดูแค่เท่ก็พอแล้วมั้งและถ้าต่อมา power flame ครับผมไฟแห่งพลังจัดเลยละกันคนดูและซึ่งการโจมตีด้วย power flame นั่นคือการปล่อยไฟไปข้างหน้าครับผมเป็นไฟสีม่วงแห่งความ dark นะครับผมสมชื่อชาโดกันเลยทีเดียวพี่ไม่อัพตัวเงินแล้วโอ้โทษทีน้องพี่ลืมอัพตัวเงินไอด้วยครับพี่โอเคได้เลยน้องแต่ว่าเราไม่น่าจะอัพเอ้ยเราน่าจะไม่ buff เพราะว่าให้น้องเขา buff ไปดีกว่านะครับผมของเรามันยังเออเวลไม่ตันนะและท่าต่อมาคือการจู่โจมด้วยหนามแหลมครับผมคนดูฮะเป็นหนามเงาพุ่งออกมาจู่โจมศัตรูนั่นเองผมชอบตัวนี้อย่างหนึ่งครับผมฮะเพราะว่าทุกการอัพนั้นมันมีท่ามาใหม่เสมอครับผมคนดูฮะเหมือนแบบมันขยันทำท่านะเหมือนตัวลูกรักแอดมินนะไงเรามาลองอัพดิ Atomic เหรออ๋อเป็น skill กดนะครับผมโอ้ยมีท่าใหม่อีกแล้ว ถ้าถ้ามันทำเยอะทำเยอะจังขยันเกินไปแล้วนะระเบิดครับมันมีสองแบบว้าว skill สองแบบเลยโอเคดียังไม่ดีแล้วยังไม่กดใช้นะครับผมคนดูดีนะถาม เอฟ ซี ก่อนแบบที่หนึ่งระเบิดตัวที่มอนอยู่ในวง <laughs> โอเคและแบบที่สองล่ะแบบที่สองระเบิดทั้ง map โว้ยเอาดีแปลว่าเราตั้งตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมคนดูเราต้องเปลี่ยนจุดตั้งของเออตัวนี้นะครับผมคนดูฮะเดี๋ยวเรารอรีวิวทุกท่าก่อนแล้วกันค่อยขายนะครับผมฮะแล้วก็ไปตั้งกลาง map ดีกว่าเนาะเพราะว่ากลาง map น่าจะคุ้มกว่าตั้งตรงนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดไปตั้งกลาง map เลยนะเราจะไม่เห็นท่าเพราะว่าเออตัวพวกพวกนี้มันจะล้านหมดนะครับผม Flame Spike อัพหนึ่งล้านเหรออะลองอัพดูแล้วกันเห็นไหมคนดูมีท่าใหม่ๆแล้วก็ <laughs> Vampire Style มีท่าใหม่ๆอีกแล้วและซึ่งการโจมตีก็ตามชื่อครับผมฮะมาทั้งไฟมาทั้งหนามครับผมฮะเท่มากและอลังการแบบสุดๆเราคาดหวังกับ skill กดซะแล้วสิตอนนี้ Flame Style มาจัดเลยละกันคนดูฮะเราจะได้ไปขาย <laughs> เราจะได้ไม่ใช่หรอกคนดูจะได้ขายไปทำเออไปตั้งตรงกลางนะครับผมว้าว เจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋วและซึ่งการโจมตีคือชาโดนั้นจะกระโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ใช้สายฟ้าลงมาจู่โจมนั่นเองครับผมไม่รู้เลือกสายฟ้าหรือเปล่าเพราะว่ามันคล้ายๆนะครับผมแต่ว่าผมชอบร่างเลขมากกว่าว่าคุณดูฮะมันเมียเป็นโนน่ะและการโจมตีก็จะเป็นสายฟ้าแล้วก็มีเงานิดหน่อยตามนั่นนะฮะอ่าถ้าต่อไปก็ระเบิดสองเลยนะครับผมฮะค่อยอัพกันแล้วกันเนาะและซึ่ง เอฟ ซี ก็บอกเราว่าให้มากด skill ช่วง แปดสิบ เก้าสิบ เออ wave ก็ได้นะเพราะว่าตรงนั้นมากำลังตึงๆเลยนั่นเองครับผมและซึ่งเราก็ย้ายชาโดมาหลังเวทีแล้วนั่นเองครับผมคุณดูฮะเพราะมันอยู่กลาง map นั่นเองฮะคิดว่าเวลากด skill น่าจะคุ้มมากกว่าพี่ครับมายืนดูที่ฐานหน่อยได้ไหมมีอะไรวะเดี๋ยวเราต้องไม่ฐานเรามันห้า billion คุณดูโคตรเยอะเลือดบ้านห้า billion แล้วครับเหมือนว่าเลือดป้อมที่เพิ่มขึ้นมาน่าจะเป็นพลังของจอมมารบูเจ็ดดาวนั่นเองครับผมให้ตายเถอะสุดยอดซะเหลือเกินและซึ่งการลงนั้นก็นานพอสมควรเลยครับผมฮะแต่ว่าบอกเลยว่า damage ส่วนใหญ่ของเรานั้นก็คือเทพเงานะครับผมฮะนอกนั้นก็มีในส่วนของฮาจิโร่แล้วก็เออหมายเลขสิบเจ็ดบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผมเราตัดไปตอนใช้ skill เลยกันแล้วกันเนาะกดได้ยังน้องมันเก้าสิบแปด wave แล้วนะเดี๋ยวมันจะไม่ทันกดเลยไหม กดเลยหรือเปล่ากดเลยก็ได้ครับได้น้องพี่วอนกดแล้วว่ะพี่อยากจะกดแล้วตอนนี้อยากเห็นพลังหมอเริ่มหลุดแล้วก็ดูขอกดแล้วกันโว้ว โอ้โหถือดาบศักดิ์สิทธิ์ขั้นเทพโอ้โหโคตรเท่โคตรเท่แต่ว่าเวทีบัง <laughs> เวทีบังเรียบร้อย wave ร้อยแล้วมันตายปะคนดูมันเกิดอะไรขึ้นวะ damage เราไปร้อย billion แล้วคนดู damage ร้อย billion แล้วยังเยอะ skill สุดท้ายอัพเลยแล้วกันคนดูฮะรอใช้เลยรอใช้ต่อเลยนะครับผมมันรี cooldown ไหมเอารี cooldown ด้วยสวยเดี๋ยวรอหลุดเยอะๆก่อนเพราะตอนนี้มัน wave ร้อยกว่าแล้วนะครับผมมันจะเข้าบ้านแล้วคนดูกดใช้นะกดใช้เลยไหม ทันปะไม่รู้เลยแต่เราขอกดละ ขอกดละกันลุยเลยชาโดไป โว้สวยจัดแต่เวทีบังอีกแล้วคนดูไม่เห็นท่าไม่ไม่เห็นท่านอกจากพื้นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นโอ้เดี๋ยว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 มีการกางโดมเกิดขึ้นนะครับผมแต่มอนไม่ตายเหรอ มอนไม่ตายเหรอเดี๋ยวพี่พี่โจมตีทั้ง map ไม่ใช่เหรอเอาวะอาจจะยังโอ้ยจอขาวครับผมจอขาวแต่มอนไม่ตาย <laughs> เดี๋ยว มอนไม่ตายเหรอโอ้ <laughs> เดี๋ยว damage คือพันสี่ร้อยสี่สิบ billion my god ตัวมันโหดจังอะ มันโหดมันโหดจัดเลยและการลงในส่วนของ Infinity ก็จบที่ wave หนึ่งร้อยสิบครับผมฮะบอกเลยว่าโคตรนานสุดๆไปเลย หนึ่งพันสี่ร้อย billion บอกเลยไม่ได้มาเพื่อช่วยนี่ขนาดเราไม่ได้ใส่ off ไฟ off อะไรมานะชาโดเวลหนึ่งเล่นครั้งแรกยังโหดขนาดนี้โอ้โหตาเดียวแสนเพชรแล้วกูรวยเลย รวยเลย damage น่าจะตันไหมคุณดูน่าจะตันเลยนะครับผม น่าจะ quest หมดเลยรออัปเดตหน้า <laughs> damage หมดเลยอ่ารอบนี้ก่อนจบคลิปจะมาขอลองกดดูท่าหน่อยละกันเมื่อกี้คือเราไม่ทันดูนะครับผมเพราะว่าเออเวทีของไอนั้นมันบังนะครับผมฮะอยากเห็นแค่ท่าตอนที่ใช้นะครับผมคุณดูอ่ะลองดูก่อนท่านี้ เอาว่าชูดาบขึ้นฟ้า มีอักขระขึ้นมาด้วยนะครับผมไม่รู้อักขระอะไร เขียนว่า atomic นะครับผมแล้วก็โอ้โหโอ้โหโอ้โหเมื่อกี้ไม่ได้อลังการขนาดนี้นี่หว่าคนดู เมื่อกี้ไม่อลังการเท่านี้นี่หว่าอ่ะมาลองดูรอบนี้นะครับผมก็ดูว้าวยิ้มด้วย นี่วงแหวนไม่ใช่ ไม่ใช่โอ้ยมีมีเนตรด้วยคนดูฮะ มีเนตรด้วยโคตรเท่โคตรเท่มันทำอะไรก็ไม่รู้ เราไม่เคยดูเรื่องนี้ แต่คิดว่าน่าจะรวมพลังขั้นเทพนะครับผม พลังหลายสิ่งเข้ามารวมที่ดาบเดียว ใช่หรือไม่ แล้วก็จอครับผมขาวแล้วก็ระเบิดทั้งแมปใช่ไหม ชอบสวยจริง สวยจริง อ่าสำหรับคลิปนี้แค่นี้ละกันนะครับผมก็วันนี้ก็ถือว่าดีมากได้รู้หลากหลายเลยนะฮะ ทั้งเทคนิคการลงไอเซนเอยหรือว่าการเล่นตัวนี้เอยจาก เอฟ ซี นะครับผมฮะผมบอกแล้วว่าช่องเรานั้นเน้นด้นสดนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี คนไหนอยากเล่นกับผมก็หาผมให้เจอนะครับผมคนดูอย่างน้อยได้เล่นแน่นอนสักตาสองตาอะไรงี้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วฮะบ๊ายบาย